หนึ่งนาทียังก็วินาทีก็ลืมไม่ได้นาที หนึ่งนาทีแค่หนึ่งนาทีใช้เวลาแค่หนึ่งนาทีแค่หนึ่งนาทีจนวันนี้แล้วฉันยังลืมไม่ได้จริงๆหนึ่งนาทีแค่หนึ่งนาทีทำเอาน้ำตาฉันไหลเป็นปี เป็นเก้าอี้ต้องมีสี่ขาเป็นกีตาร์ต้องมีหกสาย เป็นเจ้าหญิงต้องมีเจ้าชาย เป็นอะไรก็ได้ เป็นวงแหวนรอบๆดาวเสาร์เป็นยูนิคอร์นก็ต้องเขา เป็นจุดสีบนซาลาเปาเป็นอะไรก็ได้แค่มีเธอเป็นดอกไม้ให้คนนี้ให้เราไปหาเธอมาให้เพียงแค่ฉันทรมานแล้วจากกันให้ นั่นคือความรัก จะทำยากไปไม่ใช่ไหมที่ไม่ใช่ฉัน ทุกคนเราจะมา เออลืมไปคิดเลยสวัสดีค่ะมาพบกับช่องพิงลิชา Channel นะคะ คือเรานะ เราจะมาดูตอนเด็กกับตอนโตของเล่นเนาะทุกคนอืม ของเล่นเราชอบแต่เราชอบตอนโตมากกว่า มาดูของเล่นตอนเด็กนะคะไปดูกันก็คืออะไรยังอยู่เลย ก็คือมีเออ นี่นะคะตุ๊กตา แล้วก็ นี่ พวกเอาไว้เขียนเล่นแล้วก็มี Pocket ยังอยู่นะคะ Pocket Box บล็อกคง Pocket อะไรของมันนี่แหละค่ะ นี่ Pocket นะคะ นี่ถุงเท้าไว้เล่นแล้วก็มีสมุดเอาไว้จดเล่นนะคะ มาดูตอนโตค่ะ ตอนโตก็มีเทปเลส ไม้แบช แล้วก็ hula hoop hula hoop มีแค่นี้นะคะตอนโต มีแค่สองอย่าง บ๊ายบายค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดตอนต่อไปนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งกิ๊งๆด้วยอืม บาย